ตอนนี้ก็อยู่หน้าทางขึ้นถ้ำสาริกานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขากันนะครับ ไป
ถ้ำสาริกาอยู่ในตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ถ้ำแห่งนี้มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เข้ามาแวะพัก พร้อมไพร่พล แต่เดิมถ้ำแห่งนี้ชื่อว่าถ้ำตีเหล็ก เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ตีเหล็กของชาวบ้านในสมัยก่อน แต่ที่เปลี่ยนชื่อเป็นถ้ำสาริกา เพราะชาวบ้านสมัยนั้นได้เข้าไปในถ้ำและพบเห็นนกสาริกาอยู่หลายคู่ จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นถ้ำสาริกา
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณถ้ำเย็นนะครับ ตอนเดินผ่านเข้ามาเนี่ยก็จะมีลมวูบนะครับ จะทำให้ความรู้สึกเย็นนะครับ ซึ่งจะต่างจากถ้ำร้อนที่มีอุณหภูมิอุ่นนะครับผม อันนี้จะเป็นโถงค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็จะมีแสงอาทิตย์สอดส่องลงมานะครับผม เรามารับพลังกันตรงนี้นะครับ บริเวณถ้ำร้อนนะครับ ของวัดถ้ำสาริกานะครับผม เดินเข้ามาจากข้างนอกจะมีอากาศเย็นนะครับ แต่พอเข้ามาข้างในเนี่ยยืนตรงจุดนี้เป็นปลายถ้ำนะครับ ก็จะมีความความร้อนนะครับ จะรู้สึกอุ่นๆนะครับ
ถ้ำแห่งนี้มีหินงอกหินย้อยสวยงาม ภายในเป็นห้องโถงใหญ่ แล้วแยกเป็นถ้ำร้อนถ้ำเย็น ในอดีตรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จมาประพาสที่ถ้ำแห่งนี้พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ ครั้งหน้าจะพาตะลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีก ติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ